สวัสดีเพื่อนๆแฟนบลีชทุกคนครับวันนี้ก็จะมา เล่นนะครับเรื่องราวของ bleach brave soul ครับเกมมือถือนะครับที่ทุกคนนั้นก็คงพอที่จะรู้จักกันแล้วครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เปิดนะครับเพื่อสะสมตัวละครควินซี่ครับ อย่างที่ทุกคนพอจะทราบกันแล้วนะครับว่าจะมีตัวละครควินซี่นะครับเป็นตัวละครเก่านะครับที่วนเวียนเข้ามาเป็นกาชานะครับที่ทุกคนนั้นก็เคยเปิดไปแล้วผมนั้นก็เคยเปิดไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ผมนั้นเริ่มเล่น ก็จะมีกาชาของเจ้าตัวนี้นะครับมานั่นเองครับก็คือกาชาของเจ้า จูแกรมอัตวานนะครับเจ้าบัตบีและก็อิจิดะอุเรียวครับ วันนี้นะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมดครับประมาณ 1,100 เพชรนะครับซึ่งผมนั้นก็จะมาเปิดนะครับเพื่อที่จะเอาอัตวานให้ได้ครับตอนก่อนนะครับที่ผมเริ่มเล่นนั้นนะครับผมก็ได้บัตบีมาตัวหนึ่งครับแต่เจ้าอัตวานเนี่ยผมก็ไม่ได้มันมานะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากที่จะได้มันมาสักหน่อยครับเพื่อที่จะมาเป็นตัวละครสะสมนะครับ ตัวละครควินซี่ของผมนั้นก็มีอยู่เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ คงจะดีนะครับถ้าหากว่าผมนั้นได้ มาอีกสักตัวหนึ่งก็คงจะดีครับ นี่นะครับก็คือตัวละครควินซี่ที่ผมนั้นมีอยู่ครับวันนี้ก็จะมาเปิดตัวละครนะครับว่าจะได้กันหรือเปล่า สำหรับชื่อในตัวละครของผมนั้นนะครับก็มีชื่อว่าเทพมรณะและก็ตามด้วยตัว T กับตัว V นะครับซึ่งเป็นตัว ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นั่นเองครับยังไงก็สามารถนะครับเพิ่มเพื่อนและก็มาเล่นกันได้นะครับลงด่านลงอะไรนะครับก็พอจะมาเล่นกันได้ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดกันเลยนะครับผมนับไปเลยนะครับว่าเมื่อกี้ผมน่าจะกดได้ประมาณ5 step นะครับซึ่ง5 step นี้มันก็จะมีโอกาสได้ตัวละคร5ดาว1ตัวครับ ซึ่งตัวละครในกาจานี้นะครับคงไม่ต้องพูดอะไรมากครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ซึ่งทุกคนนั้นก็คงพอที่จะทราบกันอยู่แล้วว่าจะมีตัวละครของพันปีเนี่ยอยู่นะครับที่เป็นตัวละครรองเนี่ยก็ยังมีอยู่ด้านในด้วย เดี๋ยวนะครับผมก็จะมากดกันเลยนะครับครั้งแรกนะครับเอาไปก่อนเลยครับ150นะ ไป มาครับ ลุ้นนะครับลุ้นนะครับดีเลย์นิดหน่อย มา ไม่ได้แน่นอนเลยครับ
僕は最後ま
ครั้งแรกก็ผ่านไปก่อนครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ของมันมีน้อยนะครับเพชรมีน้อยยังไงก็ขอสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ ไปครับครั้งที่สองครับ มาชื่นใจสักตัวครับ จะมาหรือเปล่า ไป เหลือโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ ลุ้นครับตัวอะไรเนี่ย ขอหัวกาจาเลยครับ
悪いな。ちょっと死んでてくれ。
อีจ้ะ อะไรนะอีจ้ะผมมีแล้วครับตัวนี้ ว่าแล้วเจียว มีอีกสักตัวหรือเปล่าครับ ไม่มีครับได้เจ้าบัตบีมานะครับเจ้าบัตบีเนี่ยผมมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวไป ค่อยไปนะครับเปิดล็อกความสามารถมันได้นะครับสำหรับเจ้า ตัวที่มีตัวซ้ำนั่นเองครับ อุตส่าห์ชื่นใจแล้วนะครับยังไงถ้าไม่ได้ตัวซ้ำเนี่ยก็คงจะดีนะ5 สเต็ปครับยังมีอีกนะครับได้อีกครับก็มาต่อกันเลยครับ <coughs> โอกาสค่อนข้างมีน้อยนะครับเมื่อมันออกไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ มันออกไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะ พักผ่อนหรือเปล่า โหย โอกาสเกลือมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองต่อกันครับเปิดได้อีกประมาณ2ครั้งครับ มาครับยังไงก็รอครั้งที่5นะครับครั้งที่5เนี่ยก็คือ5ดาวตัวละคร5ดาว1ตัวครับ เอามา อัสวานเลยครับ ไป ไม่ได้อะไรอีกแล้วครับ ไม่ต้องดูนะครับก็ข้ามไปเลยแล้วกัน มา ครั้งสุดท้ายครับดูครับว่าผมนั้นจะมีโอกาสนะครับได้ตัวละครดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่าวันนี้ ตัวละครสะสมควินซี่ของผมนั้นจะได้หรือเปล่ามาดูกันเลยครับ ขออัสวานแล้วกันครับครั้งนี้ มา มันต้องมีสักตัวดิครับ น่าจะไม่มีโอกาสได้ตัวกาจาเลยครับ ซันเงสุอีกแล้วครับ
残月なんだ。
ก็เป็นอิจิโกะนะครับร่างปันปีร่างนี้นะครับผมก็ยังไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งครับเพราะว่าผมนั้นเล่นไม่ทันนะครับสมัยที่เจ้าตัวนี้นะครับเปิดอยู่ ยังไงก็คงมีแค่นี้นะครับวันนี้ ได้อิจิโกะมาตัวหนึ่งครับกับเจ้าบัตบีนะครับซึ่งเป็นตัวละครซ้ำนะครับที่ผมนั้นมีอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของเกม Bleach Brave Soul นะครับซึ่งเป็น EP แรกนะครับที่ผมนั้นจะมา เปิดเล่นกันสนุกๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่จริงจังมากมายก็เป็นการเล่นเกมสะสมตัวละครเอาไว้นั่นเองครับ ยังไงเพื่อนๆนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับมาดูกันได้นะครับชื่อของผมนะครับอยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับชื่อของตัวละครที่ผมนั้นเล่นอยู่ ยังไงก็ลองมา เล่นกันนะครับ ก็พลาดไปเลยนะครับโอกาสที่จะได้ตัวละครใหม่ๆวันนี้ก็ น่าเสียดายไปนิดหน่อยครับ เปิดมาดูกันหน่อยครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับได้อิจิโกะมาตัวหนึ่งครับก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวยังไงนะครับผมก็จะสะสมเพชรนะครับแล้วก็มาเปิดอีกครั้งหนึ่งยังไงก็สามารถมาติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับเรื่องราวของ Bleach Brave Soul นั้น เกมมือถือที่ นะครับผมนั้นก็นำมาฝากกันในวันนี้ อยู่ตรงไหนนะครับหาก่อนครับ ก็หมดไปเยอะนะครับเพราะว่าผมนั้นก็จะเปิดทุกกาชานะครับที่ผ่านมานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอิจิดะริวเคนหรือว่ามาตากินะครับก็ เป็นตัวละครที่ผมได้มาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับก็หมดไปเยอะนะครับกว่าจะได้2ตัวนี้มา วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันวันยังไงก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับเรื่องราวของเกมบลีชเนี่ยยังไงผมก็จะมานะครับพูดคุยกันต่อในครั้งต่อไปครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ